อ่ะครับ อันนี้ก็รีวิวนะครับ ซ่อมกล่องเจ้าเดียวกันส่งมาสองใบ ใบนี้นะฮะ ไฟไม่ออกคอย เอ่อ ผมเพิ่งโทรคุยกับเขาเมื่อกี้ เขาโทรมา ผมก็เลย อ่า เขาบอกรายละเอียดว่าใบเนี้ยเขาใส่คอยแต่งมานะครับ แล้วก็ใบนี้มันช็อตนะฮะ ช็อตภาครับไฟ ภาคจ่ายไฟอะฮะ ส่งมาจากคนนี้แล้วกันเนี่ย ผมไม่เปิดชื่อ Facebook แล้วกัน เจ้าของเห็นลังก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเป็นของเขาแหละ อ่ะ อันนี้ไฟไม่ออกคอยครับ เทส กลับออกคอยเนาะ ครับ อ่ะ ไปใบต่อไปครับ ใบนี้ช็อตนะครับ ตอนแรกไม่ติด อันนี้ซ่อมให้เรียบร้อย ปึ๊บ สตาร์ทเครื่องครับ นะครับ ตามนี้เลยฮะ เดี๋ยวก็ติดต่อเจ้าของแล้วส่งงานนะครับ ถ้าใครมีก็ทักเข้ามาถามครับ สอบถามราคาที่อยู่จัดส่งนะครับ ทั้งสองใบเนี่ยผมมีการรับประกันทั้งหมด หกสิบ วันนะครับ ถ้าเป็นกล่องเดิมเนี่ยรับประกัน หกสิบ วันนะครับ ทุกอาการ โอเคฮะ ตามนั้นเลย